สวัสดีค่ะกิฟค่ะวันนี้นะคะน้องกิฟจะพามาชมรถคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ของเรานะคะนั่นก็คือ MG HS ปี 2021 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลยและที่สำคัญนะคะคันนี้มาด้วยเลขไมล์ที่น้อยมากๆถ้าคนไหนกำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงนะคะไม่ควรพลาดคันนี้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพของเขาและเลขไมล์นะคะถือว่าแบบสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวน้องกิ๊ฟจะพาชมรอบๆคันแล้วก็ภายในห้องเครื่องยนต์แล้วก็ห้องโดยสารกันนะคะเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยค่ะถ้าด้านหน้าของเขานะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าคือดูหรูมากๆเลยเพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็น3มิตินะคะลูกค้าตรงป้ายโลโก้ของเขาเนี่ยจะเป็นแปดเหลี่ยมด้านล่างนี่จะเป็นกล้อง360องศานะคะที่ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะคะถือว่าคันนี้แบบดูสะดุดตามากๆเลยค่ะลูกค้าตามลงมาของเขานั่นก็จะเป็นในเรื่องของตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ดูแบบว่าสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะไฟด้านหน้าของเขานะคะมาด้วยรูปทรงสปอร์ตค่ะเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนี้กันต่อค่ะกระจกข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะลูกค้าถ้าตำแหน่งตรงนี้จะเป็นกล้อง360องศาค่ะตรงนี้จะเป็นโลโก้ HS นะคะด้านล่างก็จะเป็น iSmart iSmart นี่ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวของ MG นะคะเป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะสั่งการด้วยเสียงผ่านหน้าจอทัชสกรีนหรือว่าโทรศัพท์ก็ได้ค่ะทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นสะดวกสบายด้วยค่ะในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะลูกค้าแค่สัมผัสเบาๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าของเขานะคะมีเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะคะลูกค้า แล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถวางของได้เยอะมากๆเลยตรงนี้ของเขานะคะถ้าเปิดขึ้นมาด้านล่างจะเป็นยางอะไหล่ค่ะลูกค้าไว้ใช้ยามฉุกเฉินนั่นเองนะคะท่อไอเสียของเขานะคะจะเป็นท่อไอเสียคู่ค่ะลูกค้าทำให้ดูดุดันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อค่ะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบ 4 สูบนะคะให้กำลังสูงสุด 162 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะคันนี้อย่างที่น้องกิฟบอกคือเขาเป็นรุ่นตัวท็อปรุ่นตัวท็อปของเขานะคะรองรับน้ำมัน E85 ด้วยค่ะซึ่ง รุ่นรองหรือรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีนะคะจะมีแค่ในรุ่นท็อปเท่านั้นค่ะรองรับน้ำมัน E85 เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะตอนนี้นะคะน้องกิฟก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะดูอย่างพวงมาลัยของเขานะคะก็เป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะคะฐานตัดนะคะคือแบบน่าใช้งานมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะฟังก์ชันของเขาอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถ รับสายได้นะคะลูกค้าวางสายได้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะคะตรงนี้จะเป็น paddle shift ค่ะเป็นระบบเปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยนะคะถัดมาก็จะเป็น cruise control ค่ะลูกค้าเป็นระบบควบคุมความเร็วและที่สำคัญอย่างที่น้องกิฟบอกคันนี้นะคะเลขไมล์เพียง 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะไมล์น้อยมากๆแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนของเขาค่ะเป็นขนาด 10 นิ้วจอลอยตัวนะคะลูกค้าแล้วก็มี ระบบนำทางด้วยนะคะ Navigator อยู่ตรงนี้ค่ะลูกค้านี่เลยใช้งานง่ายมากๆค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องกิฟชอบมากๆเลยเดี๋ยวกดเข้าไปตรงนี้ให้ดูนะคะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็นี่ตั้งค่ารถยนต์นะคะคันนี้นะคะมีไฟ Ambient Light ด้วยนะคะ มีประมาณ 64 เฉดสีเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรจำเจนะคะ สามารถเข้ามาตั้งค่าหรือปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แสงเขาจะสวยมากๆเลย นี่เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายที่สุดเลยค่ะลูกค้า เวลาเราเลือกสีที่ชอบแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปกดที่เปิดนะคะ ไฟก็จะขึ้นโชว์ตรงแถวนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับ ภายในรถนะคะ พร้อมระบบความปลอดภัยกล้อง 360 องศาค่ะ นอกจากเราจะสั่งการผ่านหน้าจอสัมผัสนี้ได้แล้วนะคะ เขายังมีเทคโนโลยีรองรับอีกอย่างหนึ่งก็คือการ สั่งการด้วยเสียงนะคะสื่อว่าใช้งานง่ายมากๆ แค่กดปุ่มตรงนี้แล้วพูดนะคะ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ เห็นไหมคะว่าใช้งานง่ายมากๆเลย เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะลูกค้า แยกฝั่งซ้ายขวาและด้านหลังก็มีนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิต่างๆ ได้จากหน้าจอนี้นะคะ นี่นะคะ สามารถปรับขึ้นปรับความเย็นพัดลมหรืออะไร สั่งผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ เกียร์7 speed นะคะ หัวเกียร์ของเขาจะหุ้มด้วยหนังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยหนังตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงดูสวยมากค่ะ แล้วก็เขามีโหมดการขับขี่อยู่ 5 โหมดนะคะ ลูกค้าก็จะมี normal custom eco แล้วก็ sport แล้วก็ super sport นั่นเองนะคะ สามารถกดปุ่มเลือกโหมดต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็โหมด super sport จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงพวงมาลัยเลยนะ ถือว่าใช้งานง่ายมากๆค่ะลูกค้า ถัดลงมาตรงนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เลยใช้งานถนัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในของเขาตกแต่งด้วยโทนสีดำแดงนะคะ เบาะจะเป็นเบาะสีแดง แล้วก็มีหนัง Alcantara ด้วยนะคะ อันนี้จะมีแค่ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ หนังตัวนี้นะ แล้วก็ตรงคอนโซลของเขาตรงนี้นะคะ ลูกค้ารวมถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ แบบว่า บุนุ่มแบบเวลาเราจับสัมผัสอย่างเงี้ยคือให้ความแบบนุ่มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าของเขานะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าเบาะคนขับเนี่ยจะปรับได้ 6 ทิศทาง ถ้าคนนั่งข้างคนขับปรับได้ 4 ทิศทางค่ะลูกค้า ถือว่าใช้งานโอเคมากเลย และที่สำคัญนี่เลยค่ะลูกค้า Panoramic Sunroof ของเขานะคะ ขนาดใหญ่เหมาะกับการใช้งานมาก ๆ เลยตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะใช้รถในเมืองหรือต่างจังหวัดนะคะ ก็ตอบโจทย์มาก ๆ เลย เวลาไปเที่ยวดูดาวหรือว่าไปทะเลอย่างเงี้ยคือตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ MG HS ปี 2021 นี้นะคะ รีบเข้ามาชมกันจริง ๆ กันได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้รถสภาพป้ายแดง แต่ซื้อได้ในราคาพิเศษนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เรามีช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram นะคะ แล้วก็ Facebook Line Official TikTok ด้วยนะคะ ลูกค้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากพวกเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องกิฟต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ 0945453084 0949751145 และ 0656768118 หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND